ป๊าด อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ ดอกเห็ดพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ สะออนคักค่ะ อุ้ย แม่ จะได้จังเฮ็ดได้จังซี่ล่ะแม่
เออ ก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะลูก เฮ็ดไปเฮ็ดมามันสิงามเองดอก ใจเย็นๆ พ่อแม่พี่น้อง ผู้เฮ็ดรุ่นแม่เขียวก็ได้ ต้องใจเย็นๆ ค่ะ แต่แม่เขียวก็ 7 ปีแล้ว
7 ปีค่อยได้แบบนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ผู้สิเฮ็ด 2 ปี 3 ปีก็ ที่ว่าบ้านได้เกิดก็รอก่อนแม่นบ่ค่ะ
แม่น ใจเย็นๆ
แต่ว่าได้ผลแน่นอนแม่นบ่แม่
ได้ผลแน่นอนค่ะ ส่วนแม่เขียวบางต้นก็บ่ทันได้ขึ้น ปีนี้ก็ขึ้นค่ะพี่น้อง
สะออนคักมึง โอ้ย ดอกเห็ดนี่แม่ โอ้ย มองปี มองได้เคยขึ้นแล้วสิขึ้นดูมันบ่ค่ะ
แม่น แฮ่งขึ้นหลายกว่าเดิม จุ่มใดเคยขึ้นนี่ ปีหน้านี่เตรียมโตเลยค่ะ อลังการงานสร้างเลยค่ะ
โอ้ย ปีหน้าเอิ้นเลยเด้อแม่เอ้ย <laughs> บ่มีสวน คอยเก็บนำอีแม่เอาก็ได้ดอก
จ้า เป็นหยังมาทุกปี แม่เขียวก็ยินดีค่ะ
โอ้ย คุณน่ะเห็นบ่ อีแม่เราใจดีแท้เด้พี่น้อง บ่แม่นผู้งามซื่อๆ ใจดีพร้อม
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกเต้ามาย่องแกะอีหยังให้เนาะ ญาติเอาเห็ดให้อยู่ค่ะพี่น้อง มื้อเนี้ย แม่เขียวเอาเห็ดต้อนคัก
คุณน่ะ โอ้ย สวัสดีนำอีแม่ เอา อันเทียมีผู้ถามมั่งสิเด้แม่ มีน้ำเชื้อน้ำหยังขายบ่
เออ น้ำเชื้อแม่เขียวก็มีค่ะ แต่ว่าของเฮาบ่ได้แยกค่ะ ของเฮาเนี่ยจะเป็นเหลือง เป็นขาว เป็นมนลงใส่กันเบิดเลยค่ะ
เป็นละโงกรวม
ละโงกรวม เหลืองดอกคูณ เหลืองส้ม แล้วก็ขาวค่ะ เอาใส่ที่เดียวกันเลย ต้นยางมันจะกินบ่คือกันค่ะ บางต้นกินเหลือง บางต้นกินส้ม บางต้นกินขาวค่ะ มันจะเป็นแบบนั้นค่ะ มันจะไม่ได้กินนำกันนะคะ <laughs> ต้นยางเนี่ยน้องออย
โอ้ บ่ได้กินนำกัน เฮ็ดใส่นำกันเลย แต่ว่าคันได้เกิดแล้วก็เกิดหลายสายพันธุ์แบบนี้ขึ้นมาพร้อมกัน
แม่น ตามที่แม่เขียวได้สังเกตสังกาเพิ่นนะคะ 7 ปีมาเนี่ย
สุดยอดพี่น้อง
เออ
เฮ็ดคืออีแม่ก็ได้เด้อ ผู้ใดสนใจน้ำเชื้อ ติดต่อทางอีแม่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง
เบอร์โทรกะ 0857530760 ค่ะ เบอร์โทรแม่เขียวค่ะ
ติดต่อหาอีแม่ได้เลยเด้อ
เฟซบุ๊กกะคือสรัญญา ศรีมีงามค่ะ
คันสิให้
ช่องทางสองนี่
คันสิให้เฟซบุ๊กติพี่น้องสิบอกเด้อ เทื่อว่าลาวสิตอบโทรโลด ทางที่ดี
<laughs> ว่าแม่เขียวบ่ค่อยว่าง
ทางที่ดีน่ะโทรเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนดอกเห็ด
โอ้ย ดมเนี่ยชื่นใจน้องออย
โอ้ย ป๊าด ก็จะกินเห็ดอยู่โคกเลยอีแม่
<laughs>
โอ้ย หอมหอมหอม
ดอกหนาลื่นตื้น
แม่นอีหลี
แม่นค่ะ
เนี่ย ดอกหนา อันรุ่นนี้ รุ่นนี้อีแม่สิเอาไปเฮ็ด
น้ำเชื้อค่ะ
น้ำเชื้อเห็ดค่ะพี่น้อง
มาซุมื้อกับบานซุมื้อค่ะพี่น้อง
แม่นหยังก็จังเป็นฮอดสายสืบ
เบิ่งไข่มันน่ะ
เบิ่งไข่ดู น้ำอิงเบิ่งไข่เห็ดพุ่น เห็นบ่ พุ่นเห็นบ่ อันนี้ว่าสี
พี่น้องออยไปเก็บพี่ก่อน
สีโคกคือสีหยังนี่
สีคาราเมล
สีคาราเมล อ๋อ สีหยังแน่พี่น้อง
น้องออยเก็บ
น้ำอิงมาเบิ่งดูนี่ เห็ดจังได๋จะไปสีทนได้ โอ้ย ลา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  เสียหญ้าออกมา ลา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 
ยังมี
เจ้าว่าหยังเอา
ยังมีกี่อยู่ค่ะ
โอ้ย กี่เห็ดผออีแม่ เบิ่งแน่ล่ะ ลาเป็นพืชอยู่พี่ล่ะ โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
เอาจิ้มสีนี่ให้เพิ่นเบิ่งหนู
มึง พี่น้องมึงเคยเห็นบ่ เคยเห็นเห็ดโครกติดเค้กมันบ่นี่ โอ้ สีสวยมากเลยนะคะ ว่าเจ้าเคยเห็นบ่ สวยงามมาก ดอกเห็ดอีแม่ อ้วน โอ้ย ถูกใจแท้น้อ มื้อนี้น้อ
เมีย เมื่อคืนนี้น้องออยนอนบ่หลับเบิดคืนมาซะ
แม่นค่ะ นอนบ่หลับ ใจอยู่สวนเห็ดพี่ค่ะ
อ่ะ ดูค่ะ ดู ยกขึ้นสวยๆ ให้ท่านผู้ชมดูค่ะ
ผลงานของเรา <laughs> อิ้ว ถูกใจเด้ ไป
เยี่ยมเยี่ยม